มาดูลักษณะของนิ้วมือและฝ่ามือนะคะ นิ้วมือแบบนี้นะคะเขาเรียกว่านิ้วมือแบบนี้สบายนะคะ สบายแบบไหนทำงานแบบสบายๆอ่ะทำงานในร่มจะดีนะคะ เส้นลายมือลักษณะของเส้นลายมือเป็นเส้นลายมือละเอียดนะคะ ก็เปรียบเหมือนเส้นลายมือใยไหมนะคะ จะประสบความสำเร็จได้เหมือนกันนะคะ แต่อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างใจน้อยขี้น้อยใจนะคะ เป็นคนใจดีนะคะ ใครมาร้องไห้เล่าความเท็จนี่ให้หมดเลยนะคะ และลักษณะของเส้นลายมือละเอียดแบบนี้นะคะ ถือว่าดีนะคะทำอะไรเหมือนกับว่าจะทำอะไรแบบไปได้เรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเส้นชีวิตถือว่าโอเคนะคะ โค้งสวยนะคะ เป็นคันธนูนะคะ ส่วนเส้นสมองกับเส้นใจเนี่ยอยู่ห่างกันมากเกินไปนะคะ เป็นคนค่อนข้างใจดีทำงานสบายๆนะ เพราะว่านิ้วมือเปรียบเหมือนหงส์นะคะ ฝ่ามือเปรียบเหมือนเสือทำงานสบายหน่อยนะคะ ค่ะ ไม่เหมือนแบบนี้นะคะ แบบนี้นิ้วมือเปรียบเหมือนมังกรนะคะ ฝ่ามือเปรียบเหมือนสิงห์นะคะ คิดอะไรทำอะไรนะคะ จะคิดถึงผู้อื่นตลอดนะคะ เปรียบเหมือนเป็นคนใจดีใจกว้างนะคะ ถ้ามีอะไรขึ้นมาเนี่ยนะคะ อะไรในที่นี้บอกว่าถ้าเกิดฝ่ามือนี้ประสบความสำเร็จแล้วนะคะ จะคิดถึงผู้อื่นตลอดนะคะ ไม่ว่ามือเปรียบเหมือนกับว่าถ้าเราเนี่ยถ้าฝ่ามือนี้คิดว่าถ้าฉันมีโชคใหญ่ๆ มีเงินใหญ่ๆเข้ามา มีอะไรใหญ่ๆ เงินก้อนใหญ่ๆเข้ามา ฉันจะช่วยเหลือคนในครอบครัวหมดทุกอย่างเลยนะคะ จะมีการให้มอบให้ยกให้นะคะ กับคนที่เขารักด้วยนะคะ เขาเรียกว่าวาดฝันเยอะนะคะ เส้นวาสนาตอนต้นอาจจะต้องลำบากก่อนนะคะ จะมาสบายภายหลังนะคะ เส้นลักษณะของเส้นโชคชื่อเสียงเกียรติยศนี่ดีนะคะ สร้างด้วยตัวเองนะคะ เป็นคนที่มีชื่อเสียงในแวดวงสังคมหรือแวดวงในหมู่คณะนะคะ เป็นลักษณะของฝ่ามือที่ดี เนินสวยไม่แฟบไม่แบนไม่ยุบนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ค่ะ เส้นลายมือเนี่ยนะคะ เป็นเส้นลายมือที่ดีๆเนี่ยนะคะ ก็เปรียบเหมือนกับว่าทำอะไรก็โอเคละสบายๆนะคะทำอะไรสบายๆนะคะ แต่เป็นคนที่นะคะ เป็นคนที่หนักเอาเบาสู้นะคะ สู้ได้ทุกอย่างนะคะ ดาวการเงินก็สวยมีโอกาสจับเงินก้อนใหญ่ๆด้วยนะคะ เงินทองก้อนใหญ่เนี่ยจับได้สบายนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ทำอะไรเนี่ยค่อนข้างจะทำจริงนะคะ มีตาดวงตาที่3ด้วยนะคะ สัมผัสที่6นะคะ มีลางสังหรณ์แม่นนะคะ ถ้ามือแบบนี้นะคะทำงานสบายๆนะ เพราะว่าจะไปทำงานออกแดดตากแดดตากลมเนี่ยจะป่วยง่ายนะคะ ถ้าเส้นลายมือละเอียดละเอียดนะคะ เส้นใจก็ถึงเป้าหมายด้วยนะคะ ถ้าพูดถึงโดยรวมนะคะ โดยรวมเส้นลายมือแบบนี้นะคะ เป็นเส้นลายมือแบบทำอะไรได้มาแบบง่ายๆ สบายๆนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้า แต่อาจจะเป็นคนที่คิดเยอะนะคะ คิดเล็กคิดน้อยคิดจุกจิกคิดหยุมหยิมนะคะ มือลักษณะเส้นลักษณะเนี้ยนะคะ เหมือนกับว่าใจน้อยนะคะ ขี้น้อยใจง่ายนะคะ ถ้าทะเลาะกับแฟนทะเลาะกับคู่ครองเนี่ย ถ้าไม่มาง้อเนี่ยนะ โอ้นั่งไม่มาง้อเนี่ยยอมนะคะ ยอมช้ำใจยอมร้องไห้เสียอกเสียใจอย่างนู้นอย่างนี้นะคะ แต่เป็นคนค่อนข้างที่แข็งนอกอ่อนในนะคะ แข็งนอกในที่นี้ก็หมายถึงเป็นคนดูค่อนข้างจะแข็งแข็ง นะคะ ภายนอกนะคะ แต่ข้างในเนี่ยอ่อนไหวง่ายมากนะคะ อ่อนไหวง่ายมาก ฐานหลักทรัพย์ก็ถือว่าดีนะคะ ก็ประมาณนี้นะ โดยรวมถามว่าดีไหมดี จะดีมากที่สุดช่วงอายุ จะมีความสำเร็จมีความมั่นคงที่จะมองเห็นได้ก็คือช่วงอายุจะเข้า 39 40 41 42 45 แล้วจะสบายขึ้น ยิ่งง่ายขึ้นด้วยนะคะ ถ้า แบบนี้นะ ถ้ามือแบบนี้นะ เหนื่อยค่ะนะคะ เหนื่อย ถึงจะมีเงินมากแค่ไหนก็ยังต้องเหนื่อยอยู่ดีนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยนิ่งๆ ไม่ค่อยอยู่เฉยๆนะคะ เป็นคน ทำเพราะบอกว่านิ้วมือมังกรฝ่ามือเป็นสิงห์เนี่ยหมายถึงอะไร หมายถึงคนที่ต้องทำทุกทำตลอดทั้งชีวิตถึงจะมีเงินเยอะแค่ไหนก็ยังทำนะคะ ปล่อยวางยาก นะคะ ปล่อยวางยาก ถ้าแบบเนี้ย สบาย ถ้าได้คู่ครองดีๆมีฐานะเนี่ยนะคะ ถ้ามีเส้นคู่ครองมีฐานะก็สบายเลยนะคะ เลี้ยงลูกได้สบายนะคะ เลี้ยงลูกอยู่บ้าน สบายนะคะ ได้คู่ครองดีๆนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ การวิเคราะห์เส้นก็ต้องดูเส้นหลายๆเส้นหลายๆจุดด้วยนะคะ ค่ะ ขอขอบคุณขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ